สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับออฟนะครับกับช่อง Slonelylife นะ จริงๆวันนี้เราห่างหายจากการแบบแนะนำอุปกรณ์กาแฟกันไปสักพักแล้วแหละนะนี้เราไม่ได้ออกไปไหนทั้งนั้นแหละไม่ได้ออกไปวิ่งไม่ได้ออกไปออกกำลังกายเลยเพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะเนาะก็เลยนั่งอยู่ที่บ้านนะครับแบบเงียบๆเหงาๆนะครับ และที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ในการที่แบบอยู่บ้านเงียบๆอย่างนี้ก็ต้องทำกาแฟกินกัน ก็จริงๆได้เจ้าตัวอุปกรณ์กาแฟตัวหนึ่งมาใหม่ก็คือเป็นที่บดกาแฟนะครับอัตโนมัตินะคือของ Oggi นะครับซีรีส์5เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่น่าจะใช้งานได้ง่ายแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับเพราะว่าใช้งานที่บ้านเนี่ยผมได้เจ้าตัวนี้มาเนี่ยในราคาประมาณ 2,000 นิดๆเอง ส่วนลดแล้วก็ประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วได้ส่วนลดของ Shopee เข้าไปในช่วงเซลล์ต่างๆนะครับก็เจ้าตัวเครื่องบดกาแฟตัวนี้ที่เลือกมาเพราะว่าแน่นอนว่าผมเลือกจากรูปลักษณ์ก่อนเพราะว่ามันสีขาวนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ในมุมกาแฟเนี่ยก็เรียกว่าเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆเลยแล้วก็สีมันสวยดีวัสดุก็ดีนะครับราคาย่อมเยาเราจะแนะนำให้ดูทีละส่วนนะอันนี้จริงๆใช้งานมาเกือบ2 อาทิตย์แล้วก็ได้พอรู้คร่าวๆเกี่ยวกับมันบ้างนะครับแต่ว่าถามว่ามันซับซ้อนไหมมันไม่ซับซ้อนเลยโดยเขาจะใช้ปลั๊กอันนี้เป็นปลั๊กแบบ3ทางนะครับ1ตัวอันนี้ยาวประมาณแค่ประมาณสัก60 เซนติเมตรนะครับก็คือว่าตั้งได้ไม่ไกลมากแล้วก็จะมีส่วนสำคัญของมันก็คือจะมีโถนะครับมีฝาปิดกาแฟด้านบนเนี่ยคือปิดสนิทดีเลยนะฝาขนาดนี้นะครับปิดแบบแน่นเลยแหละ โอเคเลยแต่ว่าหยิบออกก็ง่ายสะดวกนะครับแล้วก็มีโถใส่กาแฟเนี่ยคาดว่าน่าจะเก็บกาแฟได้ประมาณสัก150 กรัมน่าจะอยู่นะครับแต่โดยปกติแล้วเวลาเราใช้งานที่บ้านเนี่ยก็น่าจะใส่กาแฟต่อครั้ง15 กรัม18 กรัมแล้วแต่นะครับก็คงไม่ได้เยอะไปกว่านั้นสิ่งที่มันพิเศษมากๆสำหรับเครื่องนี้ที่ง่ายง่ายเลยก็คือสำหรับคนที่ขี้เกียจจำเบอร์บดนะเบอร์1ถึงเบอร์38เนี่ยเขาก็จะมีการคุมด้วย ตัว mark จุดไว้ว่ามันใช้สามารถเบอร์ไหนเนี่ยมันควรจะทำกาแฟประเภทอะไรเช่นเริ่มต้นตั้งแต่เอสเปรสโซ่นะครับ moka pot นะครับแล้วก็ pour over filter แล้วก็ French press นะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกระดับได้เลยโดยที่สามารถปรับระดับการทำงานเนี่ยนะครับ ระยะเวลาการบดเนี่ยได้ตั้งแต่5ถึง60 วินาทีนะครับแล้วก็เพียงแค่คุณกดปุ่มเปิดปุ่มสัมผัสตัวเดียวเนี่ยนะครับมันก็สามารถทำงานไปได้แล้วแล้วก็ตัวนี้นะครับมันมีความพิเศษตรงที่รอบของมันต่ำใช่ไหมครับ450 รอบต่อนาทีเนี่ยทำให้เครื่องเนี่ยมันไม่ร้อนมากแล้วก็สามารถได้เมล็ดกาแฟที่เขาการันตีว่า 95% เนี่ยมีความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากด้วยนะครับเวลาการทำความสะอาดของเขาเนี่ยแค่เราหมุนเจ้าตัวโถด้านบนเนี่ยนะครับหมุนไปที่ตำแหน่งล็อกแล้วก็ดึงมันออกได้แล้วแล้วก็เอาแปรงปัดเจ้าตัวที่เป็น conical burr ด้านในเนี่ยจะมี2ชิ้นด้วยกันนะครับก็คือชิ้นที่เป็นตัวกลมๆนะครับก็สามารถใช้แปรงปัดทำความสะอาดได้เลยแล้วก็ชิ้นที่เป็นด้านในที่เป็นเหมือนกรวยนะครับก็จะหงายขึ้นมาก็สามารถใช้แปรงปัดแล้วมันก็จะออกมาบริเวณที่เป็นส่วน ช่องที่กาแฟบดออกมาด้านล่างในโถเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างที่ผมชอบมากๆของรุ่นนี้คือโถนี่แหละโถของเขาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่านี่นะอยากให้ดูใกล้ๆโถของเขาเนี่ยมันก็ดูเป็นธรรมดาไม่มีอะไรเนาะแต่ว่าผมชอบตรงที่มันมีฝาปิดตรงนี้นะครับทำให้เวลากาแฟมันลงเนี่ยระหว่างช่องตรงนี้กับช่องที่เป็นช่องในช่องกาแฟเนี่ยมันจะพอดีกันเป๊ะเลยกาแฟมันจะไม่หกออกไปข้างนอกและที่สำคัญคือตรงมุมตรงนี้เห็นไหมมันจะมีมุมเหลี่ยมๆเนี่ยเวลาเราเทกาแฟออกมาเวลาใส่ไปในก้านชงหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะแบบเรียกว่าไหลลงมาในมุมที่แบบไม่กระเด็นซึ่งอันนี้โอเคมากๆส่วนกาแฟที่ถามว่าตกค้างข้างในเยอะไหมเท่าที่ลองใช้มานิดเดียวครับไม่เยอะไม่เยอะนะครับไม่ถึงกรัมหรอกไม่คือแบบไม่มีผลกับการชงอะไรมากมายกับการที่ใช้งานไม่หนักใช้งานในบ้านเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของราคาความสวยงามนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็ใครที่ไม่ชอบสีนี้นะไปลองสีดำก็ได้มีสีดำอีกสีนึงแต่ผมว่าสีเนี้ยมันโอเคมันไม่ได้ขาวจั๊วแต่มันเป็นขาวแบบออกแนวแบบขาวขุ่นๆขาวพาสเทลนิดนึงเดี๋ยวลอง test ดูนะครับวันนี้จะลองให้ดูว่าการบดที่ความละเอียดสูงสุดที่เบอร์1เนี่ยไปจนถึงเบอร์38เอาสัก3เบอร์แล้วกันเบอร์1เบอร์ตรงกลางนะครับที่เป็น pour over แล้วก็ที่เป็นกาแฟ French press ที่แบบละเอียดความหยาบเยอะที่สุดเนี่ยมันได้ความละเอียดแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวไปลอง test กันนะครับไปดูครับ นะ ที่ได้ลองทั้ง3ระดับนะครับก็จะเห็นถึงความแตกต่างชัดเจนเลยแหละของเจ้าตัวเมล็ดกาแฟที่เบอร์บดที่ต่างกันนะครับว่าตั้งแต่เบอร์ที่มันละเอียดที่สุดเนี่ยเบอร์อันนี้เบอร์1เลยนะครับความละเอียดของเขาเนี่ย คือละเอียดแบบละเอียด เป็นผงเลยนะครับใช้ได้เลยแหละนะครับกับเจ้าตัวที่เป็นเบอร์กลางก็คือเบอร์20นะครับนี่ ก็จะมีความแบบเป็นเม็ดๆขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นเม็ดๆน้ำตาลทรายขึ้นมานิดนึงแล้วก็สุดท้ายเลยคือเบอร์ที่หยาบสุดเนี่ย อันนี้เริ่มขนาดใหญ่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับแต่ว่าจริงๆวันนี้ลองใช้เราเอาเมล็ดกาแฟที่เป็นเมล็ดกาแฟคั่วเข้มที่ค่อนข้างทิ้งไว้นานแล้วแหละเอามาลองเนาะมันก็จะอาจจะมีแบบมีเศษมีอะไรบ้างแต่ถ้าจะเห็นได้ชัดเจนว่าความละเอียดของเจ้าตัวเครื่องนี้มันสามารถให้ความละเอียดของเมล็ดกาแฟเนี่ยได้ในระดับที่หลากหลายเลยทีเดียวนะครับใครที่ใช้งานตั้งแต่ระดับทำเครื่องเอสเปรสโซ่ที่บ้านเนี่ยต่างๆเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้เพราะมันมีความละเอียดค่อนข้างดีเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ test ให้ดูแล้วนะครับว่าความละเอียดของมันในแต่ละระดับเนี่ยมันใช้งานได้ในระดับไหนเพื่อนๆลองไปพิจารณานะครับแล้วก็ลองเลือกดูว่ามันเหมาะสมกับเราไหมแต่ถามผมว่าถ้าใช้งานที่บ้านปกติเนี่ยแค่เรากินวันละแก้ว2แก้ว3แก้วเนี่ยมันใช้งานได้อยู่แล้วแหละนะครับสำหรับการใช้งานไม่หนักมากเนี่ยแล้วก็ตั้งอยู่ในห้องเนี่ยเรียกว่ามันสวยเลยแหละนะครับก็ราคาไม่แพงด้วยประสิทธิภาพดีเฟืองบดก็โอเคนะครับเอาเป็นว่าใครชอบเจ้าตัวเครื่องบดกาแฟตัวนี้ลองไปเลือกดูในร้านได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะเป็นลิงก์ร้านที่ผมสั่งมาชื่อร้านเป็นร้านของเบอร์โน่นะครับเบอร์โน่ไทยแลนด์นะครับก็เขาก็จะมี ส่วนลดมีอะไรต่างๆ ก็คือว่าราคาถูกที่สุดเท่าที่ผมเลือกมาแล้วแหละ ลองไปสั่งดูร้านนี้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ว่ามันโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะได้แบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็มีโอกาสหน้าเดี๋ยวเราได้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ มีความสุข enjoy กับทุกวันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ